ทางกันนี่แหละ กินไข่ ทางกินไข่
หัวสิงไข่หากะปลูกมื้อนี้
นี่ มาคือได้กินของแซ่บแท้ฮะ บอล
ไปตลาดมา
พ่อเฒ่ากินนำแน่
ซื้อเค้ก
ซื้อเค้ก
มาเฮ็ดยำ
เฮ็ดหยังกินนี่ วันเกิดโตโต้บ่ ออโต้บ่
ออโต้
ว้า Happy birthday นำปลาหมึก ทักทายสบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันตอนแลงๆ มื้อนี้มาบ้านกาหน้า มาขอต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย เนี่ย กล้วย กล้วยง่าวพี่น้องเอ้ย เขาเรียกกล้วยง่าวนี่พี่น้อง
กล้วยบ่
เออ ขอเดี๋ยวจักต้นสองต้นเด้อ นี่สิไปปลูกดินพ่อหวันเนี่ย มันบวมพี่น้องเอ้ย ดินอยู่ดินพ่อหวันมันบวมนี่ เห็นบ่ กล้วยง่าวนะ กล้วยเขียว สุกเขียวเนี่ย สุกเขียวเนี่ย เครือบักใหญ่นี่ นี่ของเพิ่นมันแตกหลายแล้วก็สิมาขอเพิ่นจักสองสามต้นนี่ละไปปลูก เนี่ย นะ โอ้ หลายต้นอยู่เด้นี่ นะ เอาก่อน เนี่ย ได้แล้วพี่น้อง ได้สามต้น ไปปลูก โอเค ได้ทำนี่ ว่าหลายแนว เนาะ เฮ็ดหยังกินกันอ่ะ
สบายดี
อยู่คนเดียว <laughs> แล้วหยังกินแลง นึ่งข้าว ต้มไก่ ไว้ เอิ้นนี่เลย <laughs> ไปเอาหัวนกเขาเด้อมาใส่เด้อ หัวนกเขาเฮือนน่ะ <laughs> โอ้ นึ่งข้าวเองเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหนุ่มนานอนหนาวนะ มานี่ไปปลูกพี่น้องเอ้ย พาไปปลูกก่อน ขอบใจแล้วก็ได้เด้อ ปลูกก็สิปลูกอยู่หลังบ้านนี่ก็ มันก็ไม่ได้ ยามฝนมันตายเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ กะหน้าแล้วก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องดุ้งก็ไปอยู่นำเอื้อยหมอนพุ้น แล้วก็อยู่ผู้เดียว มาแต่เฮ็ดงานนั่นน่ะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานกับอันบ่าวนกมายังหั่นน่ะ นึ่งข้าวยังกินเอง กินฮอทดอกเมฆพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย สิเอาแถวนี้แหละ ปลูกแถวนี้เนาะ ตอนนั้นมันกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า เพราะว่า โอ้ ไก่นี่ก็บุญไป มาแต่เฮือน โซ โซ มันไก่น้ำแล้วก็บ่เป็นหมากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ค่อยเป็นหมากไก่น้ำหลายเนาะ ทางนี้ก็ นี่เครือหนึ่งก็ยาวเติบเลย ยาวเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มาปลูก ย้ายมาแต่หลังบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นปีละ อันนี้กล้วยหอมเลยนี่ เป็นกระจักสิบอันนี้ได้บ่เนาะ ไปปลูกกันก่อน ต้นน้อยจะเกิดบ่
เกิดอยู่ติ
ฮะ
เกิด ต้นกล้วยธรรมดาเฮาเนี่ย
ฮะ กล้วยงาวนี่
อ๋อ กล้วยงาว
มาดิ
ปลูกแค่นี้
ข้างกันนี่แหละครับ กินไข่ ทางกินไข่
หัวสิงไข่หากะปลูกมื้อ
ให้ปลูก
ขอให้ได้
แล้วก็ปลูกเลย
โดย
แม่สามต้น เอาแป้งออกเลย
ให้มีต้นน้อยนำ
ฮะ ปลูกง่าย ปลูกกล้วยใช่ไหม ง่ายๆ เฮ็ดต้นน้อย ต้นนึง
เอาต้นน้อยปลูกนี่แจ้ได้บ่
ฮะ
แจ้นี่
แจ้ได้บ่
หรือว่าแจ้บางคนก็ได้
ฮะ เอาขางเลยเนาะ โอ้ย ไกลเลยก็ได้ อ่ะ ไม่จะเกิดไปหรอก กล้วยครับ อะไร อันนี้กล้วยแดงเลยพี่น้อง กล้วยแดง แล้วก็สุกแล้วนี่
กล้วยแดงมันเคยเป็นหมากบ่
เอาออกมาแต่ไอ้ถัง ปลูกในถังมันใหญ่เล็กแล้วมาปลูกในถังใหญ่บ่ มันแตกมาเลยนะ แดงอินโดกล้วย กล้วยงามดอกพี่น้องเอ้ย แต่แค่ปลูกก็จะเป็นหมากด้วยบ่ นะ เรียบร้อย นะ เนี่ย สามต้นพอดีพี่น้องเอ้ย ใหญ่ขึ้นก็พึบไปเลยนี่ ข้างเฮือนนี่ เนาะ อันนี้ก็แดงอินโดนี่ แดงอินโด นี่ ແຕ່ຄ່າຕະກີ້ມີລາຄາເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຮີກັນ ນີ້ ນີ້ ແດງອິນໂດ ອອກຈາກຖັງພີ່ນ້ອງ ປູກ ເອົາມາປູກສອງຕົ້ນ ແລ້ວຊິເກີດໄດ້ບໍ່? ຈັກມັນ ຢາກໃຫ້ເຫັນໝາກມັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກກໍຈະເປັນໝາກບໍ່? ນີ້ ເປັດໄກ່ກໍເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝູກໍລັກໄປນຳ. <laughs> ມື້ນີ້ກໍວັນເກີດນ້ອງອອໂຕ້ <coughs> ເນາະ ຊິໄປຍ່າງໄປຫຼິ້ນບ້ານອອໂຕ້ກັບບ້ານສະໂອນໜ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ວັນເກີດອອໂຕ້ພີ່ນ້ອງ ຄົບຮອບ 1 ປີ 1 ປີບໍ່ໄດ້ 2 ປີເລີຍ ເພາະວ່າກໍຈຳບໍ່ໄດ້ ຈຳອາຍຸລູກຫຼານບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໄປ ອັບໄປອີກພີ່ນ້ອງ ໄປຫາອອໂຕ້ກ່ອນ. ຕາມຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນພໍ່ຫວັນ ເຮືອນການາ ເຮືອນໂອນນ້ອຍທາງພຸ້ນ ໄປ ມາເລີຍ. ໂອ້ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນສາວໂອນນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ນີ້. ຫຼັງໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອຍໆເດ້ນີ້ ເຮືອນໂອນນ້ອຍ. ໂທ້ ຄືງຽບແທ້ເດນີ້ ຮະ ຄືງຽບເຫງົາແທ້ ປາດໂທ້.
ສະບາຍດີ
ມາ ໄກ່ມາທາງເຂົ້າໂລກ ຈະມານີ້ເປີລຸງ ມາ ຄືໄດ້ກິນຂອງແຊບແທ້ ຮະ ສາວບອນ
ໄປຕະຫຼາດມາ
ພໍ່ເຖົ້າກິນນຳແດ່
ຊື້ເຄ້ກ
ຊື້ເຄ້ກ
ມາເຮັດຍຳ
ປາດ ເຮັດຫຍັງກິນນີ້ ວັນເກີດໂຕໂຕ້ ອອໂຕ້ ວ້າ Happy birthday ນຳປາໝຶກ
ເປັດແມ່ລູກບອກພໍ່ເຖົ້າໄວ້
ເຮັດຫຍັງຂ້ອຍກິນນຳບໍ່ໄດ້ເນາະ <laughs> ເນາະ ເຈົ້າກິນ <laughs> ປາດໂທ້ ພຸ້ນນະ
ປີກເປັດກິນໄດ້ຫຼືວະ?
ປີກເປັດໄດ້
ເດ້ ປີກເປັດນີ້ເຮົາຊື້ມາ
ປາດໂທ້
ມີແຕ່ປີກໃຫຍ່ໆນະ
ນັ່ງຊົງເດກັນດິນ ເອົາໂຕເນາະ
ເດ້
ຄົບຮອບປີໜຶ່ງເປັນບ່າວນີ້ເດ້ ອີສັງກັນນັ້ນ ຂອງເດັກໆເພິ່ນ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ
ພໍ່ໃຫຍ່ກໍກິນ
ແຕ່ ເອົ້າ ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າແອຊິມາບໍ່?
ຮະ?
ແອຊິມາບໍ່?
ບໍ່
ເອົ້າ
ລາວບໍ່ໄດ້ມາ
ຄືວ່າລາວຊິມາ
ຟັງເບິ່ງກ່ອນ ຟັງເບິ່ງວ່າເດືອນນີ້ລາວຊິໄດ້ມາບໍ່ ຫຼືບໍ່ໄດ້ມາ.
ໂອ້ ຫາຍ ຫາຍ <laughs> ເພິ່ນວ່າ ນີ້ອັນ FC ເພິ່ນວ່າຊິຊື້ກົບໄປຈັກ 5 ໂລ 10 ໂລ ແລ້ວຝາກໃຫ້ແມ່ເຈົ້າຫັ້ນນະ ຊິຝາກໄດ້ບໍ່?
ຝາກ ຫຼືວ່າ ກໍມີແຕ່ຊິໂທຫາໄອ້ອຸ້ຍຫັ້ນແຫຼະ ເພາະໄອ້ອຸ້ຍທ່ຽວທາງນັ້ນ.
ໂອ້
ເອົາໃສ່ກັນຫຼັງລົດລາວເມືອ
ມັນສອງຕໍ່ພຸ້ນເນາະ.
ມັນສອງຕໍ່ແລ້ວເຮົາຝາກ
ເອີ ຝາກໄປຫາທ່າແຂກແລ້ວກໍ
ທາງເບິ່ງ ບາງທີເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອ ທາງເບິ່ງ.
ເອີ ແລ້ວກໍຝາກນຳ
ເພາະວ່າເຮົາເນາະ ເມືອເຮົາມີວຽກ.
ດີລະ ດີລະ ພໍໄດ້ຝາກເມືອ ມີ FC ລາວຝາກກົບໄປໃຫ້ແມ່ຈີເດີວ່າ ເດີ. <laughs> โอ้ย ปีหนึ่งนะนี่พี่น้องเนี่ย ปีหนึ่ง <laughs> ปีหนึ่งนะนี่นะ ปีหนึ่งนะนี่ เขาโสในเขาเนาะ ว่าตาหยอกก็มา <laughs> เป็นด้วยนะ
เก็บแพ้ เก็บแพ้หมดแล้ว
ที่เป็นบ่าวขึ้นปีหนึ่งเลยเนี่ย มาเกิดน้องออโต้มื้อแลงก็เบิ่งในคลิปเท่าคนหน่อยนะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้พ่อหวันก็สิลาไปก่อนเนาะ ไปตามเลย คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง สบายดี สบายดี